พี่น้องครับ วันที่ 12 พฤศจิกายน พวกเราจัดคอนเสิร์ตให้กับนักดนตรี ที่เสียสละมาขึ้นเวทีเรา รวม 193 วันและก็ 158 วัน จัดที่สวนผึ้ง รายได้ หักการจัดการแล้วเราจะเอามาจัดสรรแบ่งปันให้กับนักดนตรีที่เขาลำบากมากับเราตลอดไปเห็นด้วยไหมพี่น้อง บัตรราคา 500 บาท เด็กอายุต่ำกว่า 15 ฟรี ใครมีลูกมีหลานต่ำกว่า 15 พาไปได้ เกิน 15 ไปปี 2 ปีก็ตอแหลไปว่าต่ำกว่า 15 ไม่ว่ากันพี่น้อง เพราะว่าเราเป็นพันธมิตรใช่ไม่ใช่พี่น้อง สวนผึ้ง 12 พฤศจิกายนจะหนาว เราเตรียมทำห้องน้ำเอาไว้เป็นร้อยๆห้อง ห้องอาบน้ำ ดนตรีจะเล่นจนถึงเช้า เพราะฉะนั้นแล้ว เอาเต็นท์ไปกัน พาครอบครัวไปพักผ่อน ไปปิกนิก จะไม่มีการปราศัยจะมีแต่เสียงเพลงมีความสนุกสนาน เพื่อ พันธมิตรประชาชนเพื่อประชาธิปไตยเท่านั้นเอง พี่น้องครับอย่าลืมต้องไปให้ได้ เป็นวิธีเดียว ที่พวกเราจะตอบแทนบุญคุณนักดนตรีที่รักชาติทุกๆคน ใช่ไหมพี่น้อง